สวัสดีค่ะ นี่คือผักเสี้ยนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูนะคะ ผักเสี้ยนดองค่ะ จะมีวิธีการทำยังไงนะคะ เรามาชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องล้างนะคะ ผักเสี้ยนให้สะอาดค่ะ ล้างถึง สี่ห้ารอบเลยนะคะ เรามาชมวิธีไปพร้อมๆกันค่ะ